แถมแถมแถมร้อยร่อยร้อยร่อยบายเชฟโรดเลิกทำเลิกเล่น เหรียญวิ่งทีละเซนอ๋อเหรือไม่นะอ๋อเหรือไม่นะ เหรียญวิ่งทีละเซน เอ้า แล้วแต่ก่อนล่ะ แต่ก่อนคุณเล่นอ่ะ คุณมีเหรียญไหม ทีละเซน แต่ก่อนคุณเคยใช้คำนี้ไหม มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ มีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจง อย่าใจลงให้มากจะยากนาน คุณก็สะสมไปสิ เซนนะคะ ไม่ใช่เหรียญนะ เออ เออเซนนะคะ ไม่ใช่เงินบาท เซนหนึ่งมันกี่บาทล่ะคะคุณผู้ชมค่ะ มันไม่ใช่สลึงนะ เออ เซนหนึ่งมันไม่ใช่สลึงหนึ่งนะ เออ มันเป็นเงินกี่บาทล่ะ ก็สะสมไปสิ คุณจะมาพูดได้ไงว่าเหรียญวิ่งทีละเซน เลยเลิกทำเลิกปฏิบัติ เออ หาใช่ไหมนะคะคุณผู้ชมค่ะ ตอนแรกคุณตั้งเป้าไว้ยังไง จับเงินในอากาศ จับเงินในอากาศ คว้าเงินในอากาศ เอ้า ก็สิ่งที่คุณได้มามันได้มาจากที่คุณทำตรงนี้หรือเปล่าล่ะ เออ มันก็ต้องเป็นแบบนี้ มันต้อง step by step คุณจะไปคว้าเงินทีละร้อยเหรียญเหรอ หาใช่ไหมค่ะ มันไม่มีนายนาย ให้คุณเปลี่ยนเปลี่ยนแนวความคิด มันวิ่งเซนก็ปล่อยให้มันวิ่งไป วันหนึ่งยังไงมันก็วิ่งจนครบหนึ่งเหรียญ วันหนึ่งยังไงมันก็วิ่งจนครบสิบเซนเอ่อสิบเหรียญ แล้ววันหนึ่งมันก็ต้องวิ่งจนครบหนึ่งร้อยในหลาย ๆ แพลตฟอร์ม ในหลาย ๆ กระบวนการที่คุณมีมีตัวตนบนโลกโซเชียล คุณจะเอาค่าของเงินเซนมาวัดระดับความพยายามของคุณที่มาตั้งการสร้างรายได้ตรงนี้แล้วคุณมาหยุดหยุดการทำว่าเหรียญฉันวิ่งทีละเซนฉันก็เลยหยุด นายห้ามคิดแบบนี้ คุณต้องมีเป้าที่คุณจะวิ่งวนลูป ยังไงคุณจะวนลูปซ้ำอยู่แน่ผิดหวังเอ่อผิดหวัง ล้ม ลุกขึ้นใหม่ ผิดหวังล้มลุกขึ้นใหม่มันจะวนลูปอยู่งั้นจนกว่าคุณจะวิ่งเข้าสู่ถึงเส้นชัย วิ่งเข้าสู่เป้าหมายของคุณ แต่เป้าหมายของคุณมันต้องเป็นดาวดวงใหญ่ มันต้องเป็นเป้าที่ยิ่งใหญ่ที่คุณตั้งไว้ คุณต้องทำให้ได้ คุณต้องพูดกับตัวเองในทุกๆเช้าว่าฉันทำได้ คุณต้องพูดกับตัวเองในทุกๆเช้าว่า ฉันดีพร้อม ฉันทำได้ ฉันมีพลังงานบวก ฉันพร้อมที่จะทำตรงนี้ ฉันมีความสุขกับตรงนี้ ฉันดูดีแล้ว ฉันพร้อมที่จะ leading ฉันพร้อมที่จะเป็นผู้นำ คนไหนทำได้ คุณประสบความสำเร็จแน่นอน Very good.